5 สิ่งครับที่อยากแนะนำสำหรับมือใหม่หัดเล่นเครื่องเสียงครับผมครับอันดับที่ 1 EQ EQ ก็อีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ลำโพงขาดได้ boost เยอะลำโพงก็ขาด ปรับเยอะลำโพงก็ขาด เราควรรู้ความถี่ที่เราต้องเอาลง อย่างเช่น mix ของเราเนี่ยมีตัวปรับ 3 ตัว เบสเบา หลายคนบอกเลยครับ boost เบสแน่นอนครับผมครับ แต่ทางที่ถูกต้องคือลดกลางแหลมลงเบสก็แรงอัตโนมัติ นี่เองคือ คุณค่าของ EQ อันดับ 2 ครับ gain ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากครับ เช่น gain mix gain power เนี่ยเราต้องดูถึงความสัมพันธ์กันหลายอย่าง เช่นในการเปิดเพลงเนี่ยอยากแนะนำก็คือแนะนำให้ทำ gain ที่ถูกต้องก่อนไหมครับนี่กดนี่ลงแล้วก็ ทำ gain ถูกต้องก่อนนะครับนี่ ครับทำ gain ถูกต้องก่อน gain ถูกต้องปุ๊บแล้วก็สามารถเล่นกันนี้ขึ้นได้ แล้วก็
อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่
อันนี้เป็นเสียงก็ดีที่ถูกต้องเห็นไหมครับเวลาเร่งครับนี่
ชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้ถึงแม้สิยังห่างไกลจากรถแห่คันบักใหญ่
นะครับอันนี้คือเสียงที่พอดีทีนี้ถ้าเสียงที่มันเกินล่ะเป็นยังไงเรามาชมกันครับผมครับเนี่ยดูไฟ gain ครับถ้า gain ขึ้นแบบนี้ จะแช่อย่างเงี้ยครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทั้งแค่เพลงเดียวกันครับอะไรก็ทำเหมือนกันทุกอย่างต่างให้ gain อันนี้แต่ก็สามารถทำให้เสียงเป็นอย่างนี้ได้ครับผมครับไม่ใช่ว่าลำโพงสุดนะไม่ใช่ว่าลำโพงมาสุดวัดเพื่อหยุดกันสุดแค่นั้น มันเป็นที่เราครับเปิดให้มันสุดเองเห็นไหมครับนะครับ นี่ครับ นี่ง่ายๆวิธีง่ายๆในการทำ gain ก็มีประมาณนี้ครับผม3ครับการทดสอบไมค์หลายคนเนี่ยโอ้โหครับ ทำยังไงครับปึกปึกปึกอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าคือในหัวไมค์ครับจะมีไดอะแฟรมครับเวลาเราเคาะเนี่ยจะมีการขยับของขดลวดทองแดงอันนั้นครับอาจจะทำให้มันเบียดได้หรือเป็นอะไรได้นั่นเองครับผมควรทดสอบไมค์ที่ทดสอบทดสอบทดสอบ ไมค์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ gain ก็สำคัญเหมือนกันครับผม เช็ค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  เช็ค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 เนี่ยคือพอดีครับทดสอบเช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบเห็นไหมครับพูดพอดี gain ไมค์ก็มีส่วนสำคัญกันครับ gain เกินล่ะ ทดสอบทดสอบทดสอบเห็นไหมครับแค่เร่งปุ๊บก็มีเสียงที่แปลกประหลาดทันทีครับผมครับแล้วก็4ครับโอ้โหหลายคนนี้ มองข้ามมากครับผมครับตู้ตั้งอยู่ตรงนี้เอา เราก็นั่งกินตรงนี้ นี่แหละคือโจทย์สำคัญมากนั่งกินไปนั่งกินมาคนฝั่งนู้นร้องเพลงโอเคมันไกลคนฝั่งนี้อยู่ใกล้ลำโพงร้องเพลงหอนแน่นอนแหลมขาดเรียบร้อยไม่จบงานครับวันนั้นอ่ะแก้ปัญหาที่แนะนำครับควรตั้งไกลตู้หน่อยครับหรือประมาณนี้ก็ได้ครับนี่ประมาณนี้ก็ได้ครับผมทีนี้การทดสอบไมค์ควรให้คนเนี้ย ทดสอบร้องก่อนเพื่อนเลยครับเนี่ยร้องก่อนเพื่อนเลยคนเนี้ยอยู่ใกล้ตู้เนี่ยร้องก่อนเพื่อนเลยเวลาไมค์กลับมาจะไม่หอนครับคนฝั่งนู้นร้องสุดท้ายก็ได้ครับผมครับโอเคนี่แหละคือการแก้ปัญหาแบบขั้นต้นครับผมต่อไป5ข้อ5ครับข้อ5เนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้เลยว่าข้างหลังนี่คืออะไรครับนี่เขาเรียกว่าพัดลมดูดอากาศครับอันนี้จะมีทุกรุ่น power จะมีพัดลมทุกตัวดูดอากาศออกบางคน ก็ไปตั้งติดอย่างนี้ครับเนี่ยทำให้ระบบระบายอากาศไม่ทันจะเกิดอาการเครื่องตัดบ้าง ไหม้บ้างควรออกบ้างนี่คือปัญหาหลักที่เจอกันเลยนะครับในระบบเครื่องเสียงครับผมครับควรหันออกที่โล่งแจ้งอย่างนี้ครับหรือหันออกไปอย่างนั้นเพื่อให้พัดลมระบายอากาศออกด้วยครับผมและเวลาเราจัดผมแนะนำให้มีพัดลมเป่าหนึ่งตัวครับผมครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องความร้อนนะครับน้ำก็เหมือนกันครับพวกขวดดุงขวดน้ำเนี่ยพยายามอยู่ไกลๆเขาหน่อยครับถ้ามีการหกเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยครับไม่จบงานแน่นอนครับโอเคครับนี่ก็เป็น5ข้อที่อยากแนะนำครับเดี๋ยวเจาะลึกไป edit ต่อไปครับ